101 in Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The101.world
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ณ วินาทีนี้คงไม่มีเรื่องไหนจะเป็นที่น่าจับตามองไปกว่าเรื่อง การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เว็บไซต์ Foreign Policy ได้ชวนนักคิดระดับโลก 12 คน ซึ่งมีทั้งศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคง ไปจนถึงนักเขียนที่ได้รับรางวัลพูลิตเซอร์ มาคุยเกี่ยวกับโลกหลังโควิด -19 ว่าโลกหลังโควิด -19 จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในสายตาของนักคิดระดับโลกเหล่านี้ วันนี้ดิฉัน การธีรา ภูริวิกรัย ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การคาดการณ์โลกแบบแรกนะคะ คือโลกหลังโควิด -19 จะเป็นโลกที่แคบลง ยากจนขึ้น และมีความเสรีน้อยลง โดยศาสตราจารย์สตีเวน เอ็ม วอลต์ ศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มองว่าการระบาดของโควิด -19 จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้รัฐ และทำให้ความคิดแบบชาตินิยมมีพลังมากขึ้น และรัฐบาลนะคะ ก็อาจจะใช้มาตรการฉุกเฉินเพื่อจัดการกับวิกฤตครั้งนี้ แต่พอวิกฤตจบลง ผู้นำจำนวนมากเลยค่ะ อาจจะลังเลที่จะสละอำนาจที่เขาเพิ่งได้มาใหม่ในช่วงวิกฤตนี้ ศาสตราจารย์วอลนะคะ ยังมองว่าไวรัสนี้เนี่ยจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการถ่ายโอนอำนาจจากฝั่งตะวันตกไปยังฝั่งตะวันออก โดยเขาได้ยกตัวอย่างว่าในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้เนี่ย ประเทศแถบเอเชียอย่างสิงคโปร์และเกาหลีใต้ เป็นประเทศที่สามารถรับมือกับไวรัสดังกล่าวได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสหรัฐและก็ประเทศในแถบยุโรป ที่รับมือกับไวรัสตัวนี้ได้ช้ากว่าและก็ส่งเดชกว่ามาก แต่ทั้งนี้นะคะ ศาสตราจารย์วอลมองว่าแม้จะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะคือ ธรรมชาติของการเมืองโลกที่มีความขัดแย้งกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ ศาสตราจารย์วอลจึงสรุปว่าโลกหลังโควิด -19 เนี่ยจะเป็นโลกที่เราอาจจะเห็นการล่าถอยออกจากโลกาภิวัตน์แบบสุดโต่ง หรือว่า Hyper Globalization มากขึ้น พลเมืองจะเริ่มหันเข้าหาการปกป้องจากรัฐบาลของตนเอง และรัฐบาลก็จะเริ่มหาทางลดความอ่อนแอของตนเองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นไปในตอนแรกนะคะว่า มีหลายคนตั้งคำถามว่า หรือนี่จะเป็นจุดจบของโลกาภิวัตน์ ซึ่งสำหรับคำถามนี้นะคะ คุณโรบิน นิบเลต ผู้อำนวยการและผู้บริหารชาแตมเฮาส์ ซึ่งเป็นองค์กรคลังสมองด้านนโยบายระหว่างประเทศที่เก่าแก่ที่สุดของสหราชอาณาจักรเนี่ย มองว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ฉุดโลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจเอาไว้ ในด้านการเมืองระหว่างประเทศ คุณนิบเลตมองว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจและการทหารของจีน เป็นตัวกระตุ้นให้สหรัฐพยายามจะแยกจีนออกจากเทคโนโลยีชั้นสูงและทรัพย์สินทางปัญญาของตน และสหรัฐเนี่ยก็พยายามจะกระตุ้นให้ชาติพันธมิตรทำแบบเดียวกัน ขณะที่เมื่อมองในบริบทปัจจุบัน คุณนิบเลตมองนะคะว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่โลกของเราเนี่ยจะหวนกลับเข้าไปหาความคิดแบบโลกาภิวัตน์ที่ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน เหมือนที่เคยถูกพูดถึงในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศไม่มีแรงจูงใจที่จะปกป้องผลประโยชน์ที่จะได้ร่วมกันจากการบูรณาการทางเศรษฐกิจอีกต่อไป สิ่งนี้จะทำให้สถาปัตยกรรมทางเศรษฐกิจในระดับโลกที่ก่อร่างสร้างแบบขึ้นมาในศตวรรษก่อนหน้าเนี่ยเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว และยังจะทำให้ผู้นำโลกแต่ละคนจะต้องพยายามอย่างหนักที่จะประคับประคองความร่วมมือในระดับนานาชาติ แทนที่พวกเขาจะหันกลับไปหาการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์แทนค่ะ โลกแบบที่ 3 นะคะ เป็นการคาดการณ์ของคุณคิชอร์ มาบูบานี เป็นนักวิชาการเกียรติคุณจากสถาบันวิจัยเอเชีย มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ค่ะ คุณมาบูบานีนะคะมองว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางเศรษฐกิจโลก แต่ว่าเป็นตัวเร่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว หรือพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ โลกาภิวัตน์ที่เคยมีสหรัฐเป็นศูนย์กลาง จะเปลี่ยนกลายมาเป็นโลกาภิวัตน์ที่มีจีนเป็นศูนย์กลางมากขึ้น คุณมาบูบานีมองว่าตอนนี้นะคะ ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยสูญเสียศรัทธาในโลกาภิวัตน์และการค้าระหว่างประเทศไปแล้ว ข้อตกลงเรื่องการค้าเสรีกลายเป็นพิษ ไม่ว่าจะมีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ย ประเทศจีนไม่ได้สูญเสียศรัทธาตรงนี้ไปด้วย เนื่องด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ของตัวเขาเอง เพราะว่าจีนเคยผ่านช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าศตวรรษแห่งความอัปยศอดสู ที่เริ่มตั้งแต่ช่วงปี 1842 ที่จีนพ่ายแพ้สงครามฝิ่นนะคะ และศตวรรษที่ว่าเนี่ยจบลงในปี 1949 ตอนที่เหมาเจ๋อตงประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นค่ะ ซึ่งผู้นำจีนในปัจจุบันเนี่ยรู้ว่าสาเหตุที่จีนต้องเผชิญกับศตวรรษแห่งความอัปยศอดสู ก็มาจากความพยายามของจักรพรรดิจีนในตอนนั้นที่พยายามจะตัดขาดจีนออกจากโลกภายนอกนั่นเอง คุณมาบูบานี่นะคะ อธิบายว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐมี2ทางเลือก คือถ้าเป้าหมายหลักของสหรัฐเป็นการรักษาความเป็นมหาอำนาจนำในระดับโลกเอาไว้ สหรัฐก็จะต้องเข้าแข่งขันในการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ การเมือง และเศรษฐกิจ ที่เป็นแบบ Zero Sum Game หรือว่าการแข่งขันที่ต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ แต่ถ้าสหรัฐเลือกที่จะปรับปรุงคุณภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวอเมริกันที่เริ่มเสื่อมถอยลงทุกที สหรัฐก็ควรจะร่วมมือกับจีนค่ะ ซึ่งนี่ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถ้าดูจากสภาพแวดล้อมทางการเมืองของสหรัฐที่มีต่อจีนแล้วเนี่ย ความร่วมมือก็ดูจะเป็นไปได้ยากทีเดียว นักคิดคนที่ 4 นะคะ คือศาสตราจารย์ G. จอห์น ไอเคนเบอรีจากมหาวิทยาลัยพรินสตันที่มองว่าตอนนี้ถ้าเรามองความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วเนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเสริมพลังให้กับการเคลื่อนไหวทางชาตินิยม ที่ทำให้ความคิดแบบชาตินิยมเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น และศาสตราจารย์ไอเคนเบอรียังมองอีกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐกับประเทศประชาธิปไตยฝั่งตะวันตกกำลังเผชิญกับผลกระทบที่มาจากปฏิกิริยาที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกอ่อนแอ ดังนั้นพวกเขาอาจจะมีการตอบสนองที่ไปในทิศทางของความเป็นชาตินิยมบ้างในช่วงแรก แต่ในระยะยาว ศาสตราจารย์ไอเคนเบอรีมองว่าประชาธิปไตยเนี่ยจะออกมาจากที่ตั้งของมันเอง และเราจะต้องเจอกับความเป็นสากลรูปแบบใหม่ที่เน้นการปกป้องและการปฏิบัติมากขึ้นค่ะ การคาดการณ์โลกแบบที่ 5 นะคะ เป็นการคาดการณ์ในเชิงเศรษฐกิจนิดนึงค่ะ โดยคุณแชนนอน เค โอเนล นักวิชาการอาวุโสสาขาลาตินอเมริกาศึกษา จากสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ มองว่าไวรัสโควิด -19 เนี่ยกำลังเป็นตัวกัดเซาะความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับการผลิตในระดับโลก กล่าวคือบริษัทจะต้องคิดใหม่เกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chains นะคะ ซึ่ง supply chains ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเชื่อมกันในหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็เป็นตัวครอบงำภาคการผลิตในทุกวันนี้ คุณโอเนลมองว่าจากวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้บริษัทจำนวนมากเริ่มต้องการจะรู้ให้มากขึ้นว่าสินค้าของพวกเขาถูกผลิตมาจากไหน จะแลกประสิทธิภาพกับความซ้ำซ้อนในการผลิตอย่างไร ซึ่งเธอก็คาดการณ์ด้วยนะคะว่ารัฐเนี่ยน่าจะเข้ามาแทรกแซงกระบวนการตรงนี้ด้วย โดยบังคับให้บริษัทตระหนักถึงยุทธศาสตร์การผลิตเพื่อจะมีแผนสำรองเอาไว้ ซึ่งข้อสรุปของคุณโอเนลเนี่ยก็คือ โลกหลังโควิด -19 อาจจะเป็นโลกที่กำไรอาจจะลดลง แต่ความมั่นคงทางด้านอุปทานหรือว่า supply ควรจะเพิ่มขึ้น โลกแบบที่ 6 นะคะ เป็นการคาดการณ์ของคุณชิปชันกาเมนอน เป็นอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอินเดีย โดยคุณเมนอนเนี่ยมองว่าโรคระบาดจะเปลี่ยนแปลงการเมือง ทั้งการเมืองในประเทศและก็ระหว่างประเทศ และอาจจะลดทอนประเด็นเรื่องความมั่นคง และเรื่องการแบ่งขั้วทางการเมืองลง หรือว่าอาจจะทำให้รุนแรงขึ้นก็ได้ แต่หลายคนนะคะอาจจะตั้งข้อสังเกตว่า หรือนี่จะเป็นจุดจบของโลกที่มีการเชื่อมต่อกัน ซึ่งคุณเมนอนเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่จุดจบของโลกที่เชื่อมต่อกัน แต่ตัวโรคระบาดนี่ต่างหากที่เป็นตัวพิสูจน์ความเชื่อมต่อกันของพวกเรานะคะ แต่ถ้าเป็นในทางการเมืองเนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจน คือเราเริ่มเห็นการแสวงหาการปกครองตนเอง หรือความพยายามจะควบคุมชะตากรรมของคนอื่น ทำให้คุณเมนอนเนี่ยมองว่าโลกหลังโควิด -19 อาจจะเป็นโลกที่เล็กลง ยากจนขึ้น และโหดร้ายมากขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณเมนอนบอกว่าเรายังมีความหวังกันอยู่ค่ะ เพราะตอนนี้อินเดียและชาติอื่นๆในภูมิภาคเอเชียใต้ เริ่มทำการประชุมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อหาวิธีรับมือกับโรคระบาดร่วมกันในระดับภูมิภาคแล้วนะคะ ซึ่งคุณเมนอนเนี่ยก็ยังมองว่าถ้าโรคระบาดนี้ทำให้เราตระหนักได้ถึงผลประโยชน์ที่แท้จริง ที่จะเกิดจากความร่วมมือแบบพหุภาคีเพื่อรับมือกับประเด็นใหญ่ระดับโลกแบบนี้แล้วเนี่ย โรคระบาดนี้ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างค่ะ นักคิดท่านต่อไปนะคะคือโจเซฟ เอส ไน จูเนียร์ค่ะ โดยเขามองว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐควรจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของตนเอง เพราะว่าตอนนี้สหรัฐไม่สามารถปกป้องความมั่นคงของประเทศได้ด้วยตนเองเพียงลำพัง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ตอนนี้เนี่ยเชื่อมต่อกัน ปัญหาของคนอื่นก็อาจจะเป็นปัญหาของเราด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามามองเรื่องภัยคุกคามข้ามพรมแดนอย่างโควิด -19 แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับอำนาจแบบอเมริกันแต่เพียงอย่างเดียว แต่โจเซฟ เอส ไน จูเนียร์เนี่ยมองว่ากุญแจของความสำเร็จคือการเรียนรู้ความสำคัญของการร่วมมือกันกับคนอื่น เพราะว่าจริงอยู่ที่ทุกประเทศนะคะ ย่อมคิดถึงผลประโยชน์แห่งชาติของตนเองเป็นอย่างแรกอยู่แล้ว คำถามสำคัญในที่นี้จึงเป็นเรื่องที่ว่า แล้วคำว่าผลประโยชน์เนี่ยนิยามมันกว้างหรือว่าแคบแค่ไหน ซึ่งนายนะคะมองว่าโควิด -19 เป็นตัวแสดงให้เราเห็นว่าเราล้มเหลวในการปรับยุทธศาสตร์ของเราให้เข้ากับโลกใหม่ใบนี้ โลกแบบที่ 8 นะคะ เป็นการคาดการณ์ของจอห์น อเลน ประธาน Brookings Institution ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยที่เป็นคลังสมองด้านสังคมศาสตร์ขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยคุณอเลนเนี่ยมองว่าประวัติศาสตร์เรื่องโควิด -19 จะถูกเขียนโดยผู้ชนะ และทุกชาติทุกคนจะต้องเจอกับความตึงเครียดทางสังคมจากเรื่องนี้ในแบบที่ใหม่และมีพลัง คุณอเลนนะคะมองว่าวิกฤตครั้งนี้จะเป็นตัวสับเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจในระดับนานาชาติไปในทางที่พวกเราเนี่ยทำได้เพียงแค่จินตนาการเท่านั้น โดยโควิด -19 จะเริ่มกดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพิ่มความตึงเครียดระหว่างประเทศ ในระยะยาวเนี่ยตัวโควิด -19 จะเป็นตัวลดศักยภาพของระบบเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าธุรกิจเนี่ยเริ่มปิดตัวแล้วก็แรงงานถูกดึงออกจากระบบการทำงาน ถ้าเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยคุณอาเลนก็มองว่าประเทศเหล่านี้มีความเสี่ยงอย่างมากที่จะต้องโยกย้ายฐานของตนเองเนี่ยไปยังที่ที่มีแรงงานที่อ่อนแอกว่า ระบบในระดับนานาชาติเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายใต้ความกดดันอย่างหนัก ซึ่งนี่ก็จะก่อให้เกิดความไร้เสถียรภาพและก็ความขัดแย้งทั้งในและระหว่างประเทศนะคะ นักคิดคนที่ 9 นะคะคือลอรี่ การ์เรตที่เป็นอดีตนักวิชาการอาวุโสจากสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และนักเขียนที่ได้รับรางวัลพูลิเซอร์นะคะ โดยคุณการ์เรตเนี่ยมองว่าโลกหลังโควิด -19 จะเผยให้เห็นโฉมหน้าใหม่ที่น่าทึ่งของระบบทุนนิยมโลก คุณการ์เรตเนี่ยมองว่าแต่เดิมโลกาภิวัตน์เป็นตัวเอื้อให้บริษัทสามารถส่งการผลิตสินค้าของตัวเองไปทั่วโลก และส่งผลิตภัณฑ์ของตนไปขายในตลาดโดยใช้ระบบ just in time หรือว่าระบบที่ผลิตเมื่อมีความต้องการซื้อ และส่งมอบให้ลูกค้าทันทีหลังผลิตเสร็จ โดยที่บริษัทเนี่ยไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายเรื่องคลังสินค้า ส่วนสินค้าที่ถูกวางทิ้งอยู่บนชั้นวางของมากกว่า 2-3 วันก็จะถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของตลาดนะคะ แต่พอมีโควิด -19 เข้ามาเนี่ย คุณแกเรตก็มองว่าโควิด -19 เป็นตัววางยาระบบ just in time ทั้งระบบ และถ้าเราดูขนาดความเสียหายของตลาดการเงินโลกตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย บริษัทก็มีแนวโน้มจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับรูปแบบ just in time แล้วก็การผลิตที่กระจัดกระจายอยู่ในระดับโลกแล้ว ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคุณการเรตมองว่ามันก็อาจจะเป็นโฉมหน้าใหม่ที่น่าทึ่งในระบบทุนนิยมโลกเลยทีเดียว เพราะว่าเราอาจจะเจอโลกที่ห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chains อยู่ใกล้กับประเทศต้นกำเนิดมากขึ้น และก็เต็มไปด้วยความซ้ำซ้อนในการปกป้อง การ disruption ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งผลที่ได้เนี่ยก็คือกำไรที่บริษัทอาจจะได้เนี่ยมันจะลดลง แต่ว่าระบบเนี่ยก็อาจจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ โลกแบบที่ 10 นะคะ เป็นการคาดการณ์ของคุณริชาร์ด เอ็นฮาส ประธานสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเขามองว่าโควิด -19 เนี่ยอาจจะทำให้รัฐบาลส่วนใหญ่มีแนวโน้มสนใจตัวเองมากขึ้น เน้นที่เรื่องในพรมแดนมากกว่าเรื่องเหนือพรมแดน และมันก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกอย่างน้อยก็อีก 2-3 ปีข้างหน้า คุณฮาสเนี่ยมองว่า แต่ละรัฐจะเน้นการพึ่งพาตัวเองมากขึ้น และจะทำให้เกิดการแยกตัวออกจากกันตามมา ซึ่งนี่เนี่ยจะทำให้ห่วงโซ่อุปทานในระดับโลกอ่อนแอลง เราอาจจะเห็นการต่อต้านการอพยพเข้าเมือง หรือว่าการลดความพึงพอใจหรือว่า ไม่สนใจพันธะผูกพันที่จะจัดการกับปัญหาในระดับภูมิภาคหรือปัญหาระดับโลก เพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องอุทิศทรัพยากรเพื่อจะสร้างบ้านของตัวเองขึ้นมาใหม่ และจัดการกับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากวิกฤตในครั้งนี้ คุณฮาสนะคะมองว่าหลายประเทศอาจจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการฟื้นฟูตนเองจากวิกฤต ทั้งด้วยจากความอ่อนแอและก็ความล้มเหลวของรัฐ นอกจากนี้วิกฤตครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์จีนกับสหรัฐอเมริกาด้วย และก็อาจจะทำให้การบูรณาการยุโรปอ่อนแอลง แต่ถ้ามาลองมองในแง่บวกนะคะ เราก็อาจจะเห็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งในระบบสุขภาพระดับโลกเพิ่มขึ้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้นำแต่ละชาติจะต้องออกมาแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หนึ่งในผู้นำที่มีคนจับตามองมากก็คือโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐ ทั้งด้วยความที่สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่มีอำนาจมีอิทธิพลมาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการแถลงของทรัมป์ในแต่ละครั้งเนี่ยก็ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ และนั่นทำให้ดร.โคริชากี รองผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการศึกษายุทธศาสตร์มองว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยล้มเหลวในบททดสอบความเป็นผู้นำอย่างสิ้นเชิง เธอมองว่าต่อไปนี้สหรัฐอาจจะไม่ถูกตระหนักถึงในฐานะผู้นำระดับนานาชาติอีกต่อไป เพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีรัฐบาลที่ไม่ค่อยมีความสามารถ และก็เอาแต่คิดเรื่องผลประโยชน์ของตนเอง ทั้งนี้นะคะ ถ้าเรามองผลกระทบในระดับโลก ชากีก็คาดการณ์ว่าผลกระทบจากโรคระบาดเนี่ยอาจจะบรรเทาเบาบางลงได้บ้าง ถ้าองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยให้ข้อมูลมากขึ้น ให้ข้อมูลล่วงหน้า เพื่อจะให้เวลารัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วก็ใช้ทรัพยากรไปกับสิ่งที่จำเป็นต้องใช้โดยตรง ดร.ชากีนะคะ ก็สรุปค่ะว่าสิ่งที่พูดมาข้างต้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สหรัฐควรจะทำเพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ว่าวอชิงตันนะคะ ล้มเหลวในบททดสอบความเป็นผู้นำครั้งนี้อย่างสิ้นเชิง และนั่นส่งผลให้โลกของเราแย่ลงค่ะ โลกแบบสุดท้ายนะคะ เป็นการคาดการณ์ของศาสตราจารย์นิโคลัส เบิร์น จาก Harvard Kennedy School of Government ค่ะ โดยศาสตราจารย์เบิร์นนะคะ อธิบายก่อนว่าการระบาดของโควิด -19 เนี่ยถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ในศตวรรษนี้ ทั้งในแง่การแพร่ระบาดและความรุนแรงค่ะ ที่วิกฤตโควิด -19 เนี่ยคุกคามคนกว่า 7.8 พันล้านคน ก่อให้เกิดวิกฤตด้านเศรษฐกิจและการเงินที่รุนแรงกว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี 2008 ถึง 2009 เสียอีกค่ะ หรือถ้าเราย้อนไปดูมุมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ย ศาสตราจารย์เบิร์นก็มองว่าในทุกวันนี้ปกติความร่วมมือระหว่างประเทศมันก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว ยิ่งถ้าสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ยอมหยุดสงครามน้ำลายและก็ไม่หันมาร่วมมือกันหยุดยั้งวิกฤต ความน่าเชื่อถือของทั้งสองประเทศก็อาจจะลดลงอย่างมาก หรือถ้าในมุมของสหภาพยุโรปนะคะ ถ้า EU ไม่สามารถช่วยเหลือพลเมืองของตนกว่า 500 ล้านคนได้ รัฐบาลของแต่ละชาติยุโรปเนี่ยก็อาจจะดึงเอาอำนาจของตนกลับมาจากบรัสเซลส์ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปได้ในอนาคตค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถึงทุกอย่างจะดูมืดมนยังไง ศาสตราจารย์เบิร์นก็บอกว่าเขาเนี่ยยังเห็นพลังจากจิตวิญญาณของมนุษย์ในทุกๆประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากแพทย์ จากพยาบาล จากผู้นำทางการเมือง หรือว่าจากประชาชนธรรมดาเองก็ตาม ที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยแสดงออกถึงความยืดหยุ่น ความมีประสิทธิภาพ และความเป็นผู้นำค่ะ โดยศาสตราจารย์เบิร์นนะคะ ทิ้งท้ายไว้ว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือความหวังค่ะ เพราะเราเห็นการที่ผู้คนธรรมดารอบโลก สามารถปรับตัวเพื่อตอบสนองความท้าทายที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้ได้ค่ะ และนี่ก็คือการทำนายโลกทั้ง 12 แบบจากนักคิดระดับโลกทั้ง 12 คนนะคะ ว่าหน้าตาของโลกในยุคหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะเป็นอย่างไร ซึ่งเราก็จะต้องมาดูกันต่อไปค่ะว่า แล้ววิกฤตครั้งนี้เนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แล้วพอวิกฤตครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้ว โลกของเราจะมีหน้าตาแบบไหน นี่เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากทีเดียวค่ะ คุณผู้ฟังที่สนใจนะคะ ยังสามารถติดตามบทวิเคราะห์อื่นๆเกี่ยวกับโควิด -19 ในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคม การเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ได้ทางเว็บไซต์ the101.world ค่ะ วันนี้ 101 in Focus ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกายและสุขภาพใจให้แข็งแรง จนกว่าเราจะพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ